วันนี้ไม่ได้จะพาคุณผู้ชมไปซิ่งนะครับ แต่ว่าจะพาไปรู้จักกับโครงการดีๆจากสสสครับเพื่อให้ความรู้สร้างค่านิยมด้านวินัยจราจรให้เด็กๆและผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการขับขี่ปลอดภัยและการสวมหมวกกันน็อกนะครับโดยตอนนี้มีโมเดลต้นแบบอยู่ที่ตำบลดอนคาจังหวัดสุพรรณบุรี
จากสวมหมวกนิรภัยเมื่อก่อนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอผู้นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเด็กเข้าไปสื่อสารกับผู้ปกครองปัจจุบันนี้ก็สวมหมวกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกิจกรรมที่สำคัญก็คือกิจกรรมบทบาทสมมุติเป็นการเรียนปนเล่นเด็กๆเขาเรียนเขาสนุกและเขาก็รู้จักแก้ปัญหาอันนี้เราต้องขอขอบคุณสสสไปอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนที่เรายังไม่เข้าร่วมโครงการเราไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรแบบนี้
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะทำให้ปลูกฝังกับกับลูกเรา ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกอะค่ะ เขาก็จะไม่ยอมออกจากบ้าน
ตำบลดอนคาเด็กและผู้ปกครองสวมหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เห็นได้ว่าโครงการในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบช่วยปลูกฝังวินัยจราจรแก่เด็กๆและไม่ใช่เพียงการสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ แต่ว่ายังให้ความรู้ความเข้าใจในการใช้งานหมวกกันน็อกและก็การดูแลหมวกกันน็อกได้อย่างถูกต้องตั้งแต่การเลือกใช้หมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานมอกและต้องสวมหมวกกันน็อกให้พอดีกับศีรษะไม่หลวมหรือคับเกินไปคาดสายรัดคางให้เรียบร้อยแนบกับคาง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบยังมีความรู้และเรื่องราวดีๆอีกมากที่กำลังดำเนินการไปทั่วประเทศโดยหวังว่ายอดผู้ไม่สวมหมวกกันน็อกและอุบัติเหตุจะลดลงไปเรื่อยๆ จนทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์หันมาสวมหมวกกันน็อกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่คู่มือเซฟสมองที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ สวมหมวกกันน็อกสมองไม่น็อกนะครับ